เห็นว่ากูปึกกูก็บ่ได้สอนยากปานนั้นดอกบ่ โอ้ย โอ้ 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 มดแดง มดแดง เออ กัดกู โอ้ มันบอกอันนั้นจ้ะ ไก่สบาย เสียงผู้ใด เสียงบักอ้วน
ได้บ่
เข้าป่าอีกแล้ว
เออ ตายเก่าแล้วแหละ แนวมันบ่มีเนาะ
บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย
ไปจำได้ อยู่แดดแท้ ตาไว้ที่
เดี๋ยว
โอ้ กินเมียงเฮ้ย กินเมียง กินเมียง
ใส่เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาแม่ไม้ออกกันเบิด
แต่ก่อนเด้อจ้า มดแดงกัดค่ะ โอ้ย ไหน
ไปเบิ่ง
โอ้ย สั่นหัวคอนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เจ้าก็เอาคู่น่ะไปหาพี่หาน้องอยู่บันไดผู้เฮ้ย
เออ นี่ค่ะ มันมืด มันมีแต่ไข่ขับป่ายมัน โอ้ย มดแดงก็กัด เพราะมดแดงกัดแต่กูดจะได้มดแดงเอ้ย มีแต่ข้าวป่ายมันพี่น้องเอ้ย ข้าวโคกมันบ่ค่อยไข่ ว่าอันเอากินเมี่ยงดีกว่า ซุปก็ได้อยู่ได้ในซุป เก็บมันนี่ออกก่อน โอ้ย แสบเบิดเลย แซ่บหมดเลย มดแดงกัดจาน นึกว่ารถพี่อ้าย ที่แม่คือปากซองมื้อนี่นะ นางซีกับผัวนี่ สิไปหาลาวดองเลย ไปลาวผูกแขน เออ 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 ก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยแวบๆ แวบๆ ไปกินเมี่ยงบ่ โอ้ย บักโบอีกแล้ว บักโบอีกแล้วบ่ บักโบอีกแล้วบ่ อย่างนี้แต่เสียงแบบนี้ อย่างนี้แต่ชื่อบักโบ บักโบนี่เบิดมื้อ เออ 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 เก็บขี้เหนียวก่อน เออ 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 ไว้หยัง อ๋อ นี่หลุดบ่ เออ ขาด บ่ลูกไผ่จะได้หัวสะอิกสะอ้อยอยู่ เห็นผู้บ่าวแล้วหัวสะอิกสะอ้อยอยู่ ลูกไผ่ยายบัวมากินอันเพอพี่น้องเอ้ย
พ่อปู่ให้แล้วดิ เล่นของในโต๊ะจนหมดผู้อันผู้แนวแล้ว
เออ พ่อปู่ผัดบ่ปลื้มบัดนี้ ตายแล้ว พ่อปู่ไม่ปลื้ม บิ๊กเอ้ย เฮ็ดอะไรบัดนี้
เป็นครั้งแรกที่พ่อยี่พรให้
<laughs> เพิ่นเล่นเครื่องปรุงแล้วเฮ้ย
เบิดทุกอย่างเล่นเบิด
ใช่แนวแกงมันได้จ้ะ
มาเร็วๆ
บอกให้กดเอาเลย
แกงมันได้ก็ไม่แกง เอาแม่มันออกก่อน เออ เออ นั่นแหละเราถือแท้ เออ โอ้ย แล้วมันไปเป็นหัวหน้าเขาเฮ็ดหยังบอก เขาสิตั้งให้เป็นหัวหน้าเฮ็ดหยัง จัดการมันนั่นในไร โอ้ย ไปหาคิดเบ็ดอยู่ในไซโซ
ไปทั่วมั่วไปหมดเลย
น้องกูเลี้ยงป่านะนะ
ปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยงเนาะเนี่ยเบ็ด
เออ
สุดเลย
มันก็ดีแหละ กูเลี้ยงไว้ธรรมดา
อันนี้ปลาค่อเว้ย ปลาเลี้ยง
ปลาค่อมันปลาเลี้ยงนะ ปลาค่อกินปลาเลี้ยง
ได้จักโต
บ่ได้
โอ้ย คิดปลาเลี้ยงยังบ่ได้ คิดแนวใด ว้าย มันคือว่านั่นบักอ้วนนี่ น้อยกับบ้านตัว ก็ซั่นกับบ้านน้อยก็จะมาเก็บที่เงิน ก็ยังเป็นเวียกเป็นงานมันยังเก็บอยู่ เข้าไป เชื่อ เพิ่งของเขาจะ ไอ้ยินหัวหน้าว่าแบบมื้อนี้ล่ะ เออ มาคิดเอานี่เนาะ เดี๋ยว เบิ่ง ไปจัดการมันก่อนนะ โอ้ย ไปสิกลับไปเบิ่ง เทน้ำออกก่อน
อ่ะ แล้วมันสิแล้วแต่เทื่อว่ามันคือโหลดเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง
บ่ได้ลดมันบ่
ฮะ
บ่ได้ลดมันลงบ่
ลดหยัง
มองขีดแดงๆ นะ
ใส่ ขีดแดงๆ ให้เจ้าเบิ่งดู
จะลดแล้ว ตอนลดนี่นะ
มันลอยจ้า
ผมแห้งไปแล้ว
เด้ อิหยังก็เฮ็ดอีก
บ่จักเฮ็ด จักมันลายกับ
เด้ มันขึ้นมาเอง มันอยู่เลยเด้ล่ะ
ขึ้นมันก็ปีนกี่นี่นะ
ว่าหันเขาก็ปิดแล้วมันก็ลงมานี่แล้วมันก็
ลงก็เอาไหม เอาตัวมันอยู่ เฮ้ย กูอยากว่ามึงได้กวนเลย
อย่าเว้า
ถ้ากูว่ามึงแตกโลดนี่
เขาก็เขาต่อเขาว่า
ว่ามึงก็บ่มีประโยชน์
บ่มีประโยชน์
ฟังความมันคิดแล้วบ่มีประโยชน์หยัง ฟังมันว่าออกมามื้อนี้นะ โอ้ย ได้หน่อยหนึ่ง อยู่ เบิ่งพี่น้อง ได้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย ได้แค่นี้จ้า มันหักกันนะ มันมีแต่ไข่เข้าป่ายมันบ่ทันไข่พี่น้องเอ้ย เสียดายหางเด้ หางมีแต่หางใหญ่ๆ ไปคั่วมันก่อน เสียดาย เสียดาย ไปแม่นมันไข่นะโป้ย เอาไว้ซุปกิน โอเคค่ะ
เอามาเข้ายังอีกแล้ว มือไปเลาะมัน
โอ้ย ให้บวกกับโทรศัพท์นี่บ่ได้แล้วจักเทื่อ
มาดู
โพดโพ
มาเบิ่งมา
จะเอามาให้เด้อ ไอ้มี่เด้อ บัดนี้นะ ลำบากลำบนนี่ เออ
ครั้งแรก ครั้งแรกเราก็ทันได้ถนัด
มันจะว่าครั้งแรกเถาะ เครื่องได้ก็คือเก่า ให้ได้บาทนี่
มันออกตัวใดล่ะ โอ้ย ยากกระดอกกระเดือก
อีหยังอีกบัดนี้นะเบิ่ง
มันไปเข้ายังอีกแล้ว มือก็ไปโดนยังไงแหละ
ไม่สามารถเปิดใช้งานเครือข่ายข้อมูล
เอาจากบน
เซลลูไลท์ได้ คือเข้าไวไฟให้จังไดนี่ เครื่องบิน นี่ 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 โอ้ย
มันปุ่มน้อย มันไม่ได้ตัวไม้ไปเลย แม่ไปปิดอันนั้นเลยมัน
เอาแซกขึ้น
แล้วเลยแซงนะเฮ้ย
โอ้ย ได้แล้ว
เดี๋ยวว่า
อ๋อ ไปทุกที่ไปกัน โทรศัพท์ ได้เลยแสง เอาขึ้นมา มันอยู่หม่องนี่ นี่ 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 เออ มันขึ้นมันสุดๆ ลงไปแล้ว เอาลงมาไปเลย
ฮะ
กดออกมา
เลื่อนลง เออ เบิ่งแน่น่ะ
ปล่อยมันเถอะเลย ไปนั่งจ้องมันอยู่นี่ มันสิได้แต่เทื่อไปจับคนจับคนอยู่นี่หือ ห่วย
โอ้ย มันนานเกินน่ะ
นานก็ปล่อยมันไปจ้องมันอยู่หั่นแฮมก็สิบ่แล้วเทื่อ ปล่อยมันโลด
2 ชั่วโมงพี่น้อง มันเกิดอะไรน่ะ มันเป็นน้ำมันนี่บอก สัญญาณบ่เสถียรบ่ โอ้ย
สม ชุบแล้วบ่
กินเมี่ยงบ่
เออ เมี่ยงยังวะ กล้วยบ่มี
เมี่ยงหมากแปบมันนี่
หมากแปบมันจะพอข้าง มันก็เป็นหมากกล้วย
อะไรหำหมากมี่
มาสักอ่ะ หำหมากมี่
หำหมากมี่ โอ้ย ไข่มดแดง ไข่มดแดงเจ๊จับ ได้เครื่องถ้วยหนึ่ง มีแต่ไข่น้อยๆ
เครื่องถ้วยมันคือไข่น้อย
ก็ได้
ไปเลย
แล้ว
ลาพระจาก พี่น้องคะ อำลาพระจากก่อน
เบิดเดือนนี้จังไปแย่ จังสิไข่เนาะพี่น้อง
มันทันไข่
ถ้าหลังบ่ไข่ โอ้ย เหลื่อมตา ไปเหือแตนเหือแตน
ขอบคุณด้วยค่ะพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ มื้อนี้สิเปิดไปใส่ดอก สิเฮ็ดเฮือน
สิเฮ็ด
สิจัดการ
สิจัดบ้านใหม่
จัดบ้าน
จัดห้องนอน
ห้องนอนแน่ ห้องนั้นแน่ เพราะมันมาสองผืนเด้
เพิ่นได้ผ้าม่านมาใหม่ เพิ่นก็จะเปลี่ยนห้องนอนใหม่เนาะ โอเค
ห้องนอนก็จะเป็นสีชมพู ร้านเสริมสวยก็จะเป็นสีแชมพูนะคะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปเห็นที่สีอันต้องใจขึ้นอันปักจองไปหาเรา
หาเราผูกแขนเราเว้าอยู่ว่านี่
ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ